โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ I'm the doi นะครับ วันนี้เราก็จะมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ พื้นวัดนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้หนึ่งครับ สองตรงนี้ครับ สามตรงนี้ แล้วสี่ตรงนู้น ก็ห้าตรงนู้นนะครับ นี่ต้นมะพร้าวนะครับ ที่เราเตรียมไว้ เราจะมาปลูกกัน ก่อนอื่นเราจะขุดหลุมก่อนนะครับ ให้ได้ประมาณสามสิบคูณสามสิบนะฮะ ดูนะครับ ก็จะมีสองหลุมนะครับ นี้หลุมที่สาม สอง แล้วก็หนึ่งตรงนู้นนะฮะ เออเราจะมาขุดอีก ตรงนี้หนึ่งหลุมแล้วก็นี่นู่น หนึ่งหลุมนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ประมาณห้าหลุมนะครับ แล้วก็จะมี ทางนู้นอีกประมาณห้าหลุมนะครับ มีสิบต้นนะครับ เดี๋ยว ยังไงเราต้องไปหาขี้หมู แล้วก็มาผสมดินแล้วก็มาปลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม หาขี้หมูกันนะครับผม นี่ ก็เสียมนะครับ ไป เราก็มาถึง คอกหมูแล้วนะครับผมเราจะมาเอาขี้หมูสดๆนะฮะ นี่ หมูที่พ่อแม่เราได้เลี้ยงไว้เนี่ยครับผม ขี้หมูอยู่ตรง ด้านหลังนะครับ เข้าไปย่างหน่อยนะฮะ ลื่นด้วย นี่ตรงนู้นนะครับเราจะมาขุด ตรงนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยว เรามาขุดกัน โอเคครับจะเห็นไหมว่า เราใส่ ขี้หมูนะครับ รอบๆแล้วก็ผสมกับดินนะครับแล้วก็ รอบๆ รอบๆนะครับเราจะใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามที่ผมได้ดูไว้นะฮะ นะครับผม แต่ละหลุมเราก็ใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาผสมกับดินดินนะครับผม นี่แบบนี้นะฮะ ตามที่ผมได้ ศึกษาวิธีมานะฮะ นี่ แต่ละหลุม ก็ โอเค นะครับผม นี่ครับ ที่ผมได้ดูมาก็ พอ เข้า เข้าใจมากเลยนะฮะ พอดีผมไม่เคยปลูกนะครับแต่ พอผมนะครับเคยปลูกแล้วแต่มันส่วนใหญ่มันจะตายนะครับเราไม่รู้ว่าวิธีเพราะเหตุใดนะครับมันถึงตายนะครับต้นมะพร้าวนะครับ นี่ เราก็เลยลองใหม่นะครับ หลังจากนี้เราจะต้องเอา ต้นนะครับมาปลูกนะครับผม จะหน่อยนะครับผม นี่ครับจากที่ผมได้ดูมา นี่ ถ้า แรกมันก็ขึ้นนะครับขึ้นนะครับผม นี่ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ วิธีการที่ผมได้ดูมานะครับได้ศึกษามา ก็จะมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ให้ ตั้งเฉียงนะครับ ไปในทิศตะวัน ออกนะครับสี่สิบห้าองศา สามสิบถึงสี่สิบห้าองศาก็ได้นะครับ แล้วก็ เราจะไม่กลบให้มันมิดนะครับเพื่อให้มันเห็นแสงแดด แสงแดดนะครับผมนี่ครับ ดูวิธีการนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ให้มันเฉียงนะฮะ อันนี้น่าจะประมาณสี่สิบห้าองศานะคิดว่า หลุมก็จะใหญ่นิดหน่อยนะครับประมาณสามสิบ แล้วก็เราก็จะถมแต่ เราจะเก็บตรงนี้ไว้นะฮะ ตรงนี้เพื่อให้ มันได้รับแสงแดดแสงแดดนะครับผมแล้วก็ต้องลดลดน้ำให้ ช่วงแรกก็ประมาณสองถึงสามครั้งนะครับต่อวันนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่เรา ให้มันหันมาโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกเลยเนาะ โอเคครับไปกันไปกัน เตละเตละ
要帮你托的。
เออบลอย บะเมื่อตรมือเลยปะ อืมใช่อ่ะประมาณสี่สิบห้าองศา นี่ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับมันก็จะตับพอเก มาลอได้ชิกาดิปะ ลอดิเออเออประมาณนั้นนะครับ คุณพ่อเราก็จะปลูกนะครับมาเบื่อ มาพลาได้ค่ะเลยอ่ะ คุณ นี่ มันไปรอบๆไปเลย แล้วก็ต้องรดน้ำให้ ประมาณสองสามครั้งนะครับ นั่นอัลลาเวอัลลานี่ ถ้า ใบมันนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือตัวหันนิดนะครับมันจะมากัดใบนะครับ ครับ ครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะถ้าเราเฉียงมันจะตั้งขึ้นมาเองนะฮะ ตรงตรงนี้ไปสิวะ มันต้องมีเดี๋ยว แป๊บนึง นี่เราก็สามารถ มีวิธีการที่เราดูก็จะมีประมาณนี้นะ โอเคไหมเด็กๆโอเคไหม หาเล่นนะเนี่ยอย่ามาจับใบมันนะโอเคไหมโอเคไหมดีมาก ก็ โอเคปะ นะ ตัว พี่ด้วย ตั้งตรงนี้นะครับ เราก็ ที่เราก็ได้สองหนึ่งต้นสองต้นสามต้นนี้นะครับ ถึงเวลาก็ถึงเวลารดน้ำแล้วครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ จ่ายนะครับตั้งเฉียงไว้ตรงนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและติดตามผมนะครับ I'm the doi นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบายลากันก่อนนะครับทุกคน ขี้หมูบ๊ายบาย